ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ นิติปรัชญา หลักเกณฑ์พื้นฐานในการเลือกตั้ง ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน คริสต์ศักราช 1948 ข้อ 21 ได้วางหลักการพื้นฐานของการเลือกตั้ง ซึ่งนานาอารยประเทศ ให้การยอมรับนับถือว่า ปัจเจกชนย่อมมีสิทธิ มีส่วนร่วมทางการเมืองไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือผ่านทางการเลือกตั้งผู้แทน โดยความยินยอมของประชาชนย่อมเป็นพื้นฐานที่สำคัญของอำนาจรัฐ หลักการเลือกตั้งในรัฐเสรีประชาธิปไตยทั่วไป มีหลักการที่สำคัญอยู่ทั้งสิ้น 5 หลักการคือ การเลือกตั้งโดยทั่วไป โดยเสมอภาค โดยตรง โดยลับ และโดยเสรี ซึ่งหลักการเลือกตั้งโดยทั่วไป โดยลับ โดยเสมอภาค และโดยเสรีนั้น ปรากฏอยู่ในข้อบทที่ 21 อนุ 3 ของปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่ว่าอำนาจการปกครองต้องมีพื้นฐานมาจากเจตจำนงของประชาชน ทั้งนี้เจตจำนงนี้จะต้องแสดงออกผ่านการเลือกตั้งตามกำหนดเวลา และต้องเป็นการเลือกตั้งอย่างแท้จริง ซึ่งต้องเป็นการออกเสียงอย่างทั่วถึงและเสมอภาค และต้องเป็นการลงคะแนนลับ หรือวิธีการลงคะแนนโดยอิสระในทำนองเดียวกัน ส่วนหลักการเลือกตั้งโดยตรงนั้นเป็นหลักที่สากลโลกยอมรับและพัฒนาขึ้นภายหลังจากมีการประกาศปฏิญญาสากลดังกล่าว ในปีคริสต์ศักราช 1948 แต่อย่างไรก็ตามหลักการเลือกตั้งพื้นฐานดังกล่าว ได้กลายมาเป็นบทบัญญัติของกฎหมายพื้นฐาน หรือรัฐธรรมนูญของประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน มาตรา 38 วงเล็บ 1 ซึ่งวางหลักการให้สมาชิกสภาบุนเดสตาคหรือรัฐสภาของเยอรมัน ต้องมาจากการเลือกตั้งโดยทั่วไป โดยเสมอภาค โดยตรง โดยลับ และโดยเสรีของราษฎรเยอรมันเท่านั้น หลักการเลือกตั้งโดยทั่วไปหมายความถึง การให้บุคคลออกเสียงลงคะแนนอย่างไม่จำกัด บุคคลทุกคนไม่ว่าหญิงหรือชายที่เป็นผู้มีสัญชาติของประเทศนั้น ต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรของประเทศ ห้ามมิให้มีการกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆที่มีผลเป็นการตัดกลุ่มบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ออกไปจากการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง ในทางปฏิบัติของสากลโลก ส่วนใหญ่แล้วบุคคลที่มีอายุเกิน 18 ปี จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง หลักการเลือกตั้งโดยเสมอภาค เป็นหลักการที่ปรากฏอยู่ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ข้อ 21 อนุ 3 เช่นกัน ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น ความสำคัญอยู่ที่ความเสมอภาค คือบุคคลทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจน มีการศึกษา ทรัพย์สิน หรือชาติกำเนิดอย่างใด ย่อมมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน การเลือกตั้งผู้แทนทุกคน จึงต้องมีสิทธิ์เท่ากัน กล่าวคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคน ต้องได้เลือกตั้งโดยวิธีการเช่นเดียวกัน การนับคะแนน คะแนนเสียงทุกคะแนนต้องมีค่าเท่ากัน ในการเลือกตั้งในระบบเสียงข้างมาก คะแนนเสียงแต่ละคะแนนต้องมีค่าในการนับเท่ากัน เช่น เป็นหนึ่งเสียงเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครมีเสียงมากกว่าหรือน้อยกว่า ส่วนในการเลือกตั้งในระบบสัดส่วน แต่ละคะแนนเสียงต้องมีค่าในน้ำหนักของคะแนน หรือมีผลของคะแนนเท่ากัน หลักการเลือกตั้งโดยลับ การลงคะแนนเสียงโดยลับหมายถึง การลงคะแนนเสียงที่ไม่มีผู้ใดนอกจากเจ้าตัวเองเท่านั้น ทราบได้ว่าการลงคะแนนเสียงให้ผู้ใด การลงคะแนนเสียงโดยลับนั้น ในทางปฏิบัติจะต้องจัดให้มีสถานที่มิดชิด หรือมีคูหาที่ราษฎรจะไปลงคะแนน ผู้ทำการเลือกตั้งจะต้องพับบัตรเลือกตั้งที่ตนลงคะแนนเรียบร้อย หรือเอาบัตรเลือกตั้งผนึกในซอง แล้วมอบให้กรรมการตรวจคะแนน หรือใส่ในหีบบัตรเลือกตั้ง หลักการนี้มีขึ้นด้วยเหตุผล2ประการ คือเพื่อคุ้มครองผู้ที่ออกเสียงลงคะแนนให้ไม่ต้องกังวลกับผลใดๆ ที่อาจเกิดขึ้นตามมาจากการออกเสียงลงคะแนน และเพื่อคุ้มครองความเป็นระเบียบ ตลอดจนคุ้มครองประโยชน์ของผู้ออกคะแนนเสียงคนอื่น หลักการเลือกตั้งโดยเสรี การลงคะแนนเสียงโดยเสรีหมายถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีอิสระในการตัดสินใจเลือกผู้แทนของตน การเลือกตั้งต้องไม่มีใครบังคับกดขี่ จ้างวาน หรือใช้อิทธิพลใดๆ จึงเป็นเรื่องของรัฐที่จะคอยดูและดำเนินการให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยเสรี ตลอดจนรัฐห้ามใช้กลไกตลอดจนเครื่องมือต่างๆของรัฐกระทำการเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พรรคการเมือง ซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะที่มีการเลือกตั้ง อันหนึ่งการซื้อเสียงซึ่งถือเป็นการใช้อิทธิพลครอบงำไม่ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างเสรี อาจถูกมองเป็นปัญหาสำคัญในบางสังคม แต่ในความเห็นของนักกฎหมายมหาชนชั้นนำในสากลโลก โดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศส ล้วนไม่เห็นปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาคุกคามที่สำคัญของการเลือกตั้งอย่างเสรี ด้วยเหตุผลที่เป็นที่ยอมรับนับถือกันในแวดวงวิชาการฝั่งตะวันตกว่าลักษณะของสิทธิเลือกตั้งนั้นผูกติดกับเจตจำนงเสรีของมนุษย์ไม่สามารถซื้อขายกันได้โดยสภาพ หลักการเลือกตั้งโดยตรง หลักการนี้เรียกร้องว่าระหว่างผู้ออกเสียงเลือกตั้งกับผู้ได้รับการเลือกตั้งและระหว่างการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งกับผลของการนับคะแนนจะต้องไม่มีบุคคลใดหรือการตัดสินใจใดๆมาคั่นกลาง ดังนั้นการกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งใช้สิทธิ์ของตนเลือกบุคคลกลุ่มหนึ่งและให้บุคคลกลุ่มดังกล่าวไปตัดสินใจเลือกผู้สมัครหรือการเลือกตั้งโดยอ้อมจึงไม่สอดคล้องกับหลักการนี้แต่อย่างใด ประเทศไทยหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระยะแรกระหว่างพ.ศ. 2475 ถึงพ.ศ. 2479 ก็ได้ใช้หลักการเลือกตั้งโดยทางอ้อมโดยให้ราษฎรในตำบลหนึ่งเลือกผู้แทนตำบลแล้วผู้แทนตำบลไปลงคะแนนเสียงแทนราษฎรอีกชั้นหนึ่ง อย่างไรก็ตามหลักการเลือกตั้งในแบบนี้ถือเป็นมาตรฐานที่ใช้บังคับโดยเคร่งครัดในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น เช่นในกฎหมายพื้นฐานหรือรัฐธรรมนูญของประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันซึ่งถือว่ามีการนำบทบัญญัติหลักการทางกฎหมายมหาชนที่ดีมากมาบัญญัติไว้เนื่องจากไม่ต้องการให้บุคคลอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ขึ้นมามีอำนาจได้อีกในมาตรา 38 วงเล็บ 1 ได้บัญญัติให้หลักการเลือกตั้งโดยตรงต้องใช้บังคับเฉพาะกับกรณีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ระบบการเลือกตั้งแม้หลักการพื้นฐานว่าด้วยการเลือกตั้งของรัฐในแต่ละรัฐจะไม่แตกต่างกันมากแต่กระบวนการวิธีการในการเลือกตั้งกลับแตกต่างและหลากหลายอย่างยิ่งทั้งนี้เนื่องจากกฎหมายเลือกตั้งเป็นกฎหมายเทคนิคแต่ละรัฐย่อมกำหนดองค์ประกอบทางเทคนิคแตกต่างกันไป ขั้นตอนและรายละเอียดของระบบการเลือกตั้งอาจแยกระบบการเลือกตั้งได้เป็นร้อยระบบแต่หากพิจารณาระบบกันถึงพื้นฐานแนวความคิดร่วมกันของการเลือกตั้งแล้วสามารถแยกระบบการเลือกตั้งออกได้เป็น2ระบบคือ การเลือกตั้งระบบเสียงข้างมากและการเลือกตั้งระบบสัดส่วน การเลือกตั้งแบบเสียงข้างมาก การเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากนั้นอาจมีความหลากหลายได้มากมายวิธี แต่ลักษณะร่วมกันของระบบการเลือกตั้งตามเสียงข้างมากคือการตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งนั้น ดูกันที่คะแนนเสียงว่าใครได้รับคะแนนเสียงเป็นฝ่ายข้างมาก ผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงมากกว่าผู้อื่น จะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎร ไปทำหน้าที่ในสภาต่อไป โดยหลักการแล้ว รัฐที่ใช้ระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมาก จะมีการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นหลายเขต แต่ละเขตจะมีขนาดใกล้เคียงกัน ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งได้แก่ ผู้สมัครที่มีคะแนนเสียงสูงสุด โดยผู้ได้รับเลือกตั้ง อาจได้เสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมดที่มาจากเลือกตั้ง การเลือกตั้งในระบบนี้เรียกว่าการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากสัมพัทธ์ หรืออาจเป็นการเลือกตั้งตามเสียงข้างมากอย่างเด็ดขาด กล่าวคือผู้ได้รับเลือกตั้งต้องได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เช่น ผู้มาออกเสียงทั้งหมด 600 คน ผู้ได้รับเลือกตั้งต้องได้คะแนนเสียงอย่างน้อย 301 คะแนน ซึ่งรอบแรกหากไม่มีผู้ใดได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ในรอบที่2อาจจะเปิดให้สมัครแบบเสรีอย่างเดิม แต่ส่วนมากจะคัดเฉพาะผู้ที่เป็นที่1และ2มาแข่งกัน ซึ่งจะนำไปสู่การแบ่งกลุ่มและต่อสู้ทางการเมืองของผู้สมัคร2คนเท่านั้น ในกรณีนี้ผู้สมัครที่ตกรอบแรกอาจหันไปสนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใดคนหนึ่ง และเป็นปัจจัยในการชี้ขาดชัยชนะของผู้สมัคร2คนนี้ได้ หรือบางรัฐหลีกเลี่ยงการที่จะต้องมีการเลือกตั้งรอบที่2โดยการจะให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งลงคะแนน เผื่อไว้เป็นการกำหนดล่วงหน้าว่าถ้าผู้ที่ตนเลือกไม่ได้คะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาด จะให้คะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาดของตน ตกแก่ผู้สมัครคนใดตามลำดับ มีข้อสังเกตว่าการเลือกตั้งในระบบเสียงข้างมาก เป็นการสร้างตัวแทนหรือผู้แทนของท้องถิ่นยิ่งกว่าความเป็นผู้แทนในระดับประเทศ ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งในระบบนี้ จะมุ่งหาเสียงกับคนในพื้นที่ที่ตนลงสมัคร ซึ่งส่งผลให้ผู้สมัครจะพิจารณาผลประโยชน์ในระดับท้องถิ่นเป็นสำคัญ กว่าผลประโยชน์ระดับประเทศ การเลือกตั้งแบบระบบสัดส่วน ระบบการเลือกตั้งตามสัดส่วน เป็นการเลือกตั้งที่คำนึงถึงความสัมพันธ์ ระหว่างคะแนนเสียงที่แต่ละพรรคได้รับกับจำนวนที่นั่งในสส โดยแต่ละพรรคจะได้รับที่นั่งอย่างเป็นสัดส่วนกับคะแนนเสียงที่พรรครับจากการเลือกตั้ง ซึ่งการเลือกตั้งตามแบบตามสัดส่วนนี้มีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบการเลือกตั้งตามเสียงข้างมาก ซึ่งมองไม่เห็นความสำคัญของเสียงข้างน้อย โดยการเลือกตั้งในแบบระบบสัดส่วนนี้ ผลของการเลือกตั้งจะสะท้อนให้เห็นความคิดเห็นทางการเมืองของราษฎรกลุ่มต่างๆ ทั่วประเทศในรัฐสภา ทั้งนี้จอห์น สจวต มิล ผู้นำเสนอวิธีการเลือกตั้งแบบนี้ ให้เหตุผลว่ารูปแบบของการมีผู้แทนตามสัดส่วนกับเสียงสนับสนุน ซึ่งฝ่ายเสียงข้างน้อยได้รับ หรือวิธีการเลือกตั้งตามสัดส่วนมีผลให้ได้ผู้แทนราษฎรตามส่วนแห่งคะแนนเสียงทั้งหมด เช่นพรรคการเมือง A ได้คะแนน 5,000 เสียง พรรคการเมือง B ได้คะแนนเสียง 4,000 คะแนน พรรคการเมือง C ได้คะแนน 3,000 รวมคะแนนเสียงทั้งสิ้น 12,000 เสียง ถ้าเขตเลือกตั้งนั้นจะมีผู้แทนราษฎรได้ 12 คน พรรคการเมือง A จะได้ผู้แทน 5 คน พรรคการเมือง B จะได้ผู้แทน 4 คน และพรรคการเมือง C ได้ผู้แทน 3 คน ตามส่วนของคะแนนเสียงที่พรรคการเมืองนั้นๆได้รับ โดยหลักการแล้วในการเลือกตั้งระบบสัดส่วน พรรคการเมืองต้องทำบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง เรียงตามลำดับเสนอแก่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อให้ประชาชนพิจารณาลงคะแนนเสียงเลือกพรรคการเมืองนั้น เมื่อมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้ว จะมีการคำนวณจำนวนที่นั่งที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคจะได้รับ ทั้งนี้ตามสัดส่วนของคะแนนเสียงที่ประชาชนออกเสียงลงคะแนนให้แก่พรรคการเมืองนั้นๆ โดยผู้มีลำดับชื่อต้นจะได้รับคัดเลือกก่อน เช่น ในกรณีตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นพรรคการเมือง ABC ถ้าเขตเลือกตั้งนั้นจะมีผู้แทนราษฎรได้ 12 คน แต่ละพรรค A B C จะต้องส่งรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งมาทั้งสิ้น 12 คน โดยเรียงตามลำดับและผู้สมัครจะได้รับเลือกตั้งตามลำดับ ในกรณีดังกล่าวพรรคการเมือง A จะได้ผู้แทน 5 คน พรรคการเมือง B จะได้ผู้แทน 4 คน และพรรคการเมือง C ได้ผู้แทน 3 คน ตามส่วนของคะแนนเสียงที่พรรคการเมืองนั้นๆได้รับ ระบบการเลือกตั้งตามสัดส่วนอาจใช้ได้ทั้งในเขตเลือกตั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หรือสามารถใช้กับอาณาเขตทั้งประเทศได้ และหากเขตเลือกตั้งยิ่งใหญ่ขึ้นเท่าไร การคำนวณสัดส่วนให้แก่พรรคต่างๆ ก็จะมีความแน่นอนมากยิ่งขึ้นเป็นเงาตามตัว ทั้งยังเปิดโอกาสให้พรรคต่างๆ เข้าสมัครได้ง่าย และมีข้อสังเกตว่า หากการเลือกตั้งในระบบเสียงข้างมาก เป็นการเลือกตั้งที่มีผลให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งคำนึงถึงประชาชนในเขตเลือกตั้งมากกว่าพรรคการเมือง การเลือกตั้งในระบบสัดส่วน จะทำให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็ง นอกจากนี้ ผู้แทนราษฎรจะคำนึงถึงผลประโยชน์ในระดับประเทศยิ่งกว่าผลประโยชน์ของท้องถิ่น